ข้อ 14 ค่ะ โจทย์บอกว่าให้ px เป็นพหุนามดีกรี2ที่มีสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนจริง และสัมประสิทธิ์หน้า x กำลัง2เท่ากับ1โอเค px เพราะนั้นเรารู้หน้าตา px แล้วนะคะกำหนด px px เขาบอกว่าสัมประสิทธิ์หน้า x กำลัง2เป็น 1 เพราะฉะนั้นตัวนี้ได้ x กำลัง2งั้นให้เป็นตัวแปรนะคะ บวก bx บวก c โอเค นี่คือ px ถ้า px หารพหุนามนี้จะเหลือเศษ 1 และ px ไปหารพหุนามตัวนี้เหลือเศษลบ5ถามว่าค่าของ p3 เท่ากับเท่าใด เพราะฉะนั้นก็ต้องรู้สัมประสิทธิ์ b และ c นะคะ ถึงจะหา p3 ได้ โอเค ใช้ข้อมูลที่เขาให้มาข้อความแรกตัวนี้ค่ะ px หารพหุนามตัวนี้แล้วเหลือเศษ 1 จากสมการการหารค่ะ สมการการหารบอกว่าตัวตั้ง เท่ากับตัวหารคูณ ผลลัพธ์แล้วก็บวกเศษนี่คือสมการการหาร เพราะฉะนั้นจากตัวสีเหลืองไฮไลท์เหลืองนะคะ ตัวตั้งของเราก็คือ x กำลัง2ลบ 3x ตัวนี้เอา x กำลัง3นะคะ ตัวหารก็คือ px ของเรา ผลลัพธ์ยังไม่รู้ก็ติดไว้ บวกเศษเศษคือ 1 โอเค ย้ายข้างสมการค่ะ ย้าย 1 มาฝั่งซ้ายมือ ย้าย 1 มากลายเป็นลบ6ในตัวนี้ใช่ไหมคะ แสดงว่าตรงนี้ไม่เหลือเศษแล้ว ไม่เหลือเศษตัวนี้ก็คือเราจะได้ว่า px ของเราหารพหุนามตัวนี้ลงตัว คำว่าหารลงตัวก็คือจะต้องเป็นตัวประกอบของพหุนามตัวนี้ เพราะฉะนั้นเราจะมาดูว่าตัวนี้มีตัวประกอบเป็นอะไรบ้างกำลัง3เพราะนั้นเราใช้การแยกตัวประกอบโดยการหารสังเคราะห์นะคะ เพราะนั้นเราจะหารสังเคราะห์ตัวนี้นะคะ เอาสัมประสิทธิ์มาเขียน ทุกคนน่าจะหารสังเคราะห์เป็นหมดนะคะ โอเค หาค่า c ค่า c ก็คือตัวที่มาจากตัวนี้ใช่ไหมคะ ตัวประกอบของเลข 6 ก็คือบวกลบ1บวกลบ2บวกลบ3และบวกลบ6ข้อ1ตัวที่ทำให้เศษเป็น0ลองหาดูนะคะว่าตัวนั้นจะเป็นอะไรนะคะ อันนี้ได้แล้วนะคะก็คือเลข3นะคะ c เป็น3โอเคค่ะ หารสังเคราะห์กันค่ะ3คูณ1เป็น3จับบวกกันนะคะ โอเค เรียบร้อย ตรงนี้คือเศษ ส่วนตรงนี้คือผลหาร หมายความว่าตัว x กำลัง3ตัวนี้นะคะ มีตัวประกอบก็คือ x ลบ3และตัวผลหารก็คือได้ x กำลัง2บวก2ค่ะ เท่ากับด้านขวามือ ให้เป็นสมการที่1น่าจะเริ่มเห็นคำตอบแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นดูตัวที่2ค่ะ ที่2ก็เลยให้เงื่อนไขมาอีกว่า แต่ถ้า px นะคะไปหารพหุนามตัวนี้จะเหลือเศษลบ5ค่ะ โอเค ใช้สมการการหารเหมือนเดิมค่ะ ก็ x กำลัง3บวก x กำลัง2บวก 2x ลบ3ก็กับตัวหารตัวเดิม คูณผลลัพธ์1ค่า แล้วก็บวกเศษเศษคือลบ5ย้ายข้างสมการค่ะ เอาลบ5มาซ้ายมือลบ5นะคะ ย้ายมาก็จะกลายเป็นบวก2เหมือนเดิมค่ะ ก็จะได้ว่า px ของเรานะคะ หารพหุนามตัวนี้ลงตัว เพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูตัวประกอบของฝั่งซ้ายมือทำการหารสังเคราะห์เหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าเป็นกำลัง3อันนี้เลขค่อนข้างง่ายนะคะ มี1 1 2 2แสดงว่าค่า c เราต้องเป็นติดลบแน่นอนใช่ไหมคะ มันถึงจะกลายเป็น0ได้ ตัวนี้ได้ลบ1ค่ะ ทำการหารสังเคราะห์เหมือนเดิมค่ะ เศษเป็น0เรียบร้อยค่ะ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะพหุนามด้านซ้ายมือของเรานะคะ แยกตัวประกอบได้เป็น x บวก1คูณกับ x กำลัง2บวก2ตัวนี้ก็จะเป็นสมการที่2เจอ px ของเราหรือยังคะ px ของเราบอกว่าเป็นพหุนามดีกรี2สัมประสิทธิ์หน้า x กำลัง2เป็น1แสดงว่ามีพจน์ x กำลัง2ด้วย เพราะฉะนั้น px ของเราคือตัวไหนคะ ที่เป็นตัวประกอบโดยที่ x กำลัง2ก็คือ2ตัวนี้ใช่ไหมคะ นี่เป็นสัมประสิทธิ์พหุนามดีกรี2แล้วก็สัมประสิทธิ์หน้า x กำลัง2เป็น1เพราะฉะนั้นจากทั้งสองสมการเราก็เลยได้ว่า Px ของเราก็คือ x กำลัง2บวก2โจทย์ถามหา p 3ก็แทนค่า3ลงไปใน x ค่ะ ได้9บวก2เท่ากับ 11เพราะฉะนั้นข้อนี้ p 3เท่ากับ 11 ค่ะ เรียบร้อยค่ะ